Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News โผทหารนายพลกลางปี วัดใจบิ๊กบี้ กล้าขยับหรือไม่ จับตาตำแหน่งผบ. ซีไอเอ เมืองไทย โผทหารนายพลกลางปี เบียดกันอย่างระทึก จับตาตำแหน่งผบ.สรภ.เด่นคนละด้าน แต่ผลงานเข้าตา ในขณะที่ตท.ยี่สิบแปด ผงาดคุมกองพลหลัก วัดใจบิ๊กบี้ กล้าขยับหรือไม่อีกหนึ่งความเคลื่อนไหว แม้ไม่กระเพื่อมบนผิวน้ำ แต่ใต้น้ำกลับเชี่ยวกรากกับการแต่งตั้งโยกย้ายกลางปี ทั้งนายตำรวจและทหารชั้นนายพล ปกติแล้ว หนึ่งปีจะมีสองครั้ง คือช่วงเมษายน กลางปีกับตุลาคม วาระปกติ โผกลางปี ส่วนใหญ่เป็นการปรับเล็ก ตำแหน่งหลักไม่ค่อยมี แต่รอบนี้ผู้บัญชาการศูนย์รักษาความปลอดภัย หรือสรภ.ต้องขยับไปครองอัตราพลเอกไปดูกันว่ารอบนี้กองทัพไทย กองทัพบก จะจัดโผอย่างไรให้ลงตัว สำหรับตำแหน่งผบ.สรภ.เป็นหน่วยข่าวกรองสำคัญของประเทศ หรือที่บางคนเรียก ซีไอเอ เมืองไทย อยู่ในสังกัดกองทัพไทย ปัจจุบันพลโทวัฒนพลจันทร์ อดีตนายทหารหมวกแดง จากหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ เป็นผบ.สรภ.โดยการปรับโผกลางปีนี้ เจ้าตัวจะขยับขึ้นพลเอก ต้องหาผู้เหมาะสมมาดำรงตำแหน่งแทน ล่าสุดมีสองชื่อที่ถูกจับตาคือ หนึ่ง พลตรีทวีศักดิ์มณีวงศ์ รองผบ.สรภ.เตรียมทหารรุ่น ยี่สิบสี่ เรียกว่าเป็นลูกหม้อและเป็นนายทหารหมวกแดง เช่นเดียวกับพลโทวัฒนะ ย้อนไปดูที่มาที่ไปของนายทหารจากกรมรบพิเศษไม่ธรรมดาทีเดียว คลุกคลีการข่าวชายแดนฝั่งตะวันตก ตั้งแต่รับราชการใหม่ๆ สังกัดกรมรบพิเศษที่ สี่ ดูแลชายแดนไทยเมียนมาจากจังหวัดตากลงมา ตำแหน่งสุดท้ายที่กรมรบพิเศษ คือรองผู้การกรมรบพิเศษที่ ห้า จากนั้นเข้ากองบัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ ตำแหน่งผอ.กองข่าว แล้วขึ้นพลตรีที่กอรมน รับผิดชอบงานต่อต้านการก่อการร้าย เรียกได้ว่าอยู่ในรายงานสายข่าวมาตลอด กระทั่งพลโทวัฒนะที่เคยร่วมสมรภูมิมาด้วยกัน ดึงมาช่วยงานที่สรภ.จนขึ้นมาเป็นรองผบ.สรภ.และเป็นแคนดิเดตอยู่ในขณะนี้ บางคนให้ฉายาว่ามือข่าวชายแดน โดยเฉพาะเรื่องยาเสพติด รอบรู้เรื่องนอกประเทศเป็นหลัก สอง พลโทวิมลคำอิ่ม ผู้ทรงคุณวุฒิกองทัพบก เคยเป็นผู้บัญชาการหน่วยข่าวกรองทางทหาร ขกท.
กองทัพบก เตรียมทหารรุ่น ยี่สิบหก แม้จะเป็นรุ่นน้องแต่ยศแซงขึ้นไปก่อน ผ่านงานด้านข่าวความมั่นคงในประเทศ โดยเฉพาะเรื่องของมวลชน เกาะติดทุกข่าวสาร ขยัน ลุยงาน จนลูกน้องยอมรับนับถือ เรียกได้ว่าเป็นผู้ชุบชีวิตของหน่วยข่าวกรองทางทหาร ให้เป็นที่ยอมรับในวงการอีกครั้ง หลังจากที่เป็นม้านอกสายตาโปรไฟล์ทั้งสองคนกินกันไม่ลง อยู่ในเส้นทางงานข่าวมาตลอด แต่คนละด้าน ข่าวแว่วว่าพลตรีทวีศักดิ์มาแรง แต่สถานการณ์บ้านเมืองขณะนี้ งานข่าวภายในประเทศ โดยเฉพาะกลุ่มม็อบ กลุ่มมวลชน ก็สำคัญ ทำให้พลโทวิมลก็มีลุ้น ส่วนตำแหน่งอื่นๆในการโยกย้ายครั้งนี้ มีข่าวว่าอาจมีการขยับในส่วนของกองทัพภาคที่หนึ่ง สังกัดกองทัพบกเพื่อความเหมาะสม แต่ยังไม่มีรายละเอียดที่ชัดเจน เพราะหากขยับเพียงหนึ่งตำแหน่ง หน่วยอื่นก็ต้องขยับตามมาเป็นขั้นบันไดตำแหน่งที่น่าจับตาว่าจะขยับและถ้าขยับจะเป็นการเปิดหัวให้ขยื่นกันครั้งใหญ่ คือพลตรีทกัดหลอดสิริกับพลตรีกันตพจน์เศรษฐรัศมี รองแม่ทัพภาคที่หนึ่งเตรียมทหารรุ่น ยี่สิบสี่ ทั้งคู่จะได้ขยับเป็นพลโท โดยเฉพาะพลตรีทกัดชื่อหล่นไปตอนตุลาคมปีที่แล้ว ในช่วงปรับย้ายวาระประจำปี หกสี่ ครั้งนี้จึงน่าได้เลื่อนขั้นเป็นพลโทเสียที ถ้าสองคนนี้ขยับจะมีการขยื่นในระดับผบ.พล ทั้งผบ.พล หนึ่งรอ ผู้บัญชาการกองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์ ผบ.พล รสอง รอ ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สองรักษาพระองค์ ผบ.พล รเก้า ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่เก้า และผบ.พล รสิบเอ็ด รอ ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สิบเอ็ดรักษาพระองค์รวมถึงผบ.มทบ.สิบเอ็ด ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สิบเอ็ด ทั้งหมดล้วนเป็นหน่วยคุมกำลังและกำลังขับเคี่ยวช่วงชิงกันระหว่างตทยี่สิบเจ็ดกับตทยี่สิบแปด เตรียมทหารรุ่นยี่สิบเจ็ดกับเตรียมทหารรุ่นยี่สิบแปดโดยเฉพาะรุ่นยี่สิบแปดที่กำลังมาแรงมากซึ่งปัจจุบันผบ.พล หนึ่งรอ คือพลตรีวรยศเหลืองสุวรรณก็เป็นนายทหารตทยี่สิบแปดอยู่แล้วแต่มีการผลักดันให้ย้ายระนาบเพื่อเปิดทางให้เพื่อนร่วมรุ่นที่เป็นพันเอกพิเศษขยับขึ้นมาเพื่อคุมหน่วยกำลังหลักทั้งหมด งานนี้ว่ากันว่าถ้าขยับแล้ววุ่นผบ.ทบ.พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้อาจเลือกอยู่นิ่งๆก็เป็นได้ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Nation ที วี อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ